ต้นที่สองก็เป็นเจ้าจักรพรรดินะครับ เจ้าจักรพรรดิต้นนี้สวยเลยด่างเยอะนะครับด่างทุกใบนะครับนี่ เจ้าจักรพรรดิ ต้นนี้ขอเป็นเทพอักษรานี่นี่บอนเทพนะครับแล้วก็ด่างแล้วด้วยนะครับเห็นไหมครับเทพอักษราด่างแล้วนะครับของวันนี้คือพริกกะเกลือนะครับพริกกะเกลือ พริกกะเกลืออยู่ที่หนึ่งร้อยชนนะครับ หนึ่งร้อย ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีครับวันนี้ มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับห้าต้นนะครับวันนี้ก็เป็นห้าต้นแกงโฮะนะครับ <laughs> แกงโฮะก็คือรวมมิตรนะครับ ห้าต้นรวมมิตรเป็นแบบ ยังไงอะ เอา อย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ขายห้าต้นพอนะครับเนาะเพราะว่า เออเบิดชัยทำงานประจำด้วยนะครับมันแพ็คไม่ทันนะครับ ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับขอบคุณที่เข้าใจนะครับอ่ะ เริ่มต้นแรกเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะครับเจ้าจักรพรรดิ แต่ต้นนี้ด่างน้อยเนาะ เจ้าจักรพรรดิด่างน้อยนะครับ คือพ่อแม่เขาด่างมากนะครับด่างมากเลย แต่ต้นนี้มันออกมาด่างน้อยแต่ผมอันนี้เป็น แคะเขี้ยวนะครับแคะเขี้ยวเนาะเจ้าจักรพรรดิ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับต้นนี้ก็ ค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ เจ้าจักรพรรดินะครับต้นหนึ่ง ต้นที่สองก็เป็นเจ้าจักรพรรดินะครับ เจ้าจักรพรรดิต้นนี้สวยเลยด่างเยอะนะครับด่างทุกใบนะครับนี่ เจ้าจักรพรรดิ ต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบบาทนะ นี่ครับสองร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบบาทเจ้าจักรพรรดิต้นที่สองนะครับ ต้นที่สามเป็นเทพอักษรานี่นี่บอนเทพนะครับแล้วก็ด่างแล้วด้วยนะครับเห็นไหมครับเทพอักษราด่างแล้วนะครับ ไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับเนาะก็เอาไปลุ้นให้มันด่างเยอะๆอีกทีนึงแค่นั้นแหละครับ แต่มันด่างแล้วนะครับ เทพอักษราต้นนี้เป็นบอนกาบนะครับนี่ครับมีแข้งนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับเทพอักษราด่างแล้วนะครับ ด่างแล้วนี่เขาขายกันแพงนะเทพอักษราเดี๋ยวผมขายให้สองร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ต้นที่สี่ครับต้นที่สี่ของวันนี้คือพริกกะเกลือนะครับพริกกะเกลือ พริกกะเกลืออยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับค่าส่งอีก ห้าสิบบาทนะครับพริกกะเกลือ ต้นนี้โตมาสวยแน่ นี่ครับของแท้แน่นอนสะดือแดงนะครับ พริกมาแล้วเกลือมาแล้วนะครับใบนี้ เกลือมาแล้วนะครับ พริกมาแล้วเกลือมาแล้วเหลือกะปินะครับแล้วก็มะม่วงทุย <laughs> ไม่ใช่นะครับคนละอย่าง <laughs> นี่ครับพริกกับเกลือหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ต้นสุดท้ายนะครับชายชนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมเออไม่ใช่รวมส่งสิค่าส่งห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ นี่ นี่ครับ มีแค่นี้นะครับวันนี้ห้าต้นผมจะแบ่งขาย ทีละสี่ห้าต้นนะครับ <coughs> เอาที่มันทันนะครับนะ เดี๋ยวใครที่แบบอยากได้ชายชนเพิ่มนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ นี่ครับชายชนมีนะครับ ชายชนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับค่าส่ง ห้าสิบบาทเนาะมีนะครับเดี๋ยวชายชนเดี๋ยวใครอยากได้ก็นอกรอบมาแล้วกันนะครับ อ่าวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับห้าต้น ทุกต้นนะครับค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบจะรับสองต้นก็ค่าส่งก็ รับสองต้นค่าส่งก็ ห้าสิบบาทนะครับ เหมาเหมา เหมาเหมาทั่วประเทศ ทุกสายนะครับตลอดสายห้าสิบบาทตลอดสายนะครับ อ่าวันนี้ห้าต้นพอ มีแค่นี้เลยครับเนาะอ่าเบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนส่วนท่านไหนที่ทักมาไม่ทันก็ <coughs> คือมันมีน้อยนะ <laughs> มันมีน้อยเนาะต้องเข้าใจด้วยนะครับผมก็พยายามแบ่งขายให้มันให้ได้มากที่สุดให้ทุกท่านได้กันเยอะที่สุดนะครับ เอาละครับอยากได้ก็เดี๋ยวก็แอดไลน์แล้วก็ทักไลน์มาเลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปไลน์ ให้ตรงนี้นะครับเนาะ วันนี้เบิดชัยบอนสีลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีครับสวัสดีครับ